เทศบาลนครนครศรีธรรมราชสุดล้ำพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI สร้างอวตารเป็นครูผู้ช่วยสอนนักเรียนบรรจุหลักสูตรท้องถิ่นพัฒนาวิชาการสื่อสารภาษาอังกฤษ สถาบันพระจอมเกล้าลาดกระบังตั้งเป้าหนุนสร้างต้นแบบพลิกโฉมหน้าการศึกษาไทย ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ดร.กนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช รองศาสตราจารย์ ดร.คมสันมาลีศรี อธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รัชนีกุลยานนท์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย และนวัตกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้ร่วมกันเปิดตัวการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องหลังจากก่อนหน้านี้เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้นำเอาเทคโนโลยีเมตาเวิร์สมาใช้ในการเรียนการสอนขยายไปจนครบ 10 โรงเรียนในสังกัด ซึ่งเป็นโรงเรียนบริหารจัดการโดยท้องถิ่น และเป็นโรงเรียนของท้องถิ่นที่แรกของประเทศไทยที่คว้ารางวัลการเรียนการสอนโดยใช้เมตาเวิร์สที่คว้ารางวัลระดับนานาชาติมาแล้ว ดร.กนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าครูที่ผ่านหลักสูตรการพัฒนา AI จะสร้างอวตารขึ้นมาหลังจากนั้นจะมีการบรรจุคลังสมองเข้าไปเรื่อยๆเช่นองค์ความรู้ในท้องถิ่นโดยการป้อนเป็นภาษาไทยหรือการสื่อสารภาษาอังกฤษการออกเสียง
ต้น คืออะไร ตอบเป็นภาษาไทย
นครศรีธรรมราชอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 780 กิโลเมตร ฉันเป็นคู่มือ AI ของคุณ คุณสามารถถามอะไรก็ได้ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นคือการให้การดูแลและการรักษาเบื้องต้น ในกรณีฉุกเฉิน หรืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
โดยจะมีการสร้างห้องเรียนขึ้นมา2ห้อง ห้องแรกเป็นครูจริง และอีกห้องจะมีครูผู้ช่วยที่เป็น AI เป็นโอกาสในการสร้างการเรียนรู้ที่นักเรียนมีการพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และประเมินผลได้ทันที ด้านรองศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่าขณะนี้ความก้าวหน้าของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชกำลังไปสู่จุดที่เป็นต้นแบบเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนท้องถิ่นที่พลิกโฉมของการศึกษาไทยก็ว่าได้ ไม่ใช่ว่าทุกที่จะทำเช่นนี้ได้